รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Triple M Magazine on Air รายการดีๆที่นำเสนอสาระเรื่องราวตามติดวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและโคกหนองนาโมเดลมาปรับใช้ดำเนินชีวิตสร้างพลังใจสร้างพลังบวกในการต่อสู้ทุกวิกฤตปัญหาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมนะคะนำเสนอต่อเนื่องทุกๆวันอาทิตย์ค่ะเวลาดีๆ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้ากับดิฉันไลลาอินทรผลค่ะเริ่มต้นเปิดรายการเชิญชวนทุกท่านเรียนสมาธิกับพระอาจารย์มหาอารยันนะคะทุกเช้า หกนาฬิกาผ่านระบบซูมเพื่อจะได้มีสมาธิต่อสู้กับทุกปัญหานะคะรายละเอียดตามนี้ค่ะผู้ชมคะเริ่มต้นเปิดรายการก็ยังคงย้ำนะคะใกล้วันเลือกตั้งแล้วอยากเชิญชวนคนไทยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นพลังบริสุทธิ์นะคะเลือกคนดีมาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองของเราค่ะเอาละค่ะวันนี้จะพาผู้ชมไปติดตามวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงโคกหนองนาโมเดลนะคะดูแล้วเนี่ยสร้างพลังบวกให้กับเราได้เยอะเลยทีเดียวไปติดตามชมกันค่ะ
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ในส่วนของพัฒนาชุมชนเองที่เข้ามาร่วมในการขับเคลื่อนงานของพระอาจารย์เนื่องจากเล็งเห็นความตั้งใจและก็ความอุตสาหะของท่านที่ได้บารณาตัวในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพัฒนาชุมชนก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการเอาองค์ความรู้เอาเทคนิควิธีการบริหารจัดการโครงการเข้ามาร่วมส่งเสริมให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มาเรียนรู้และก็ได้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยคำนึงถึงศักยภาพและก็บริบทของชุมชนเป็นหลักโดยเฉพาะการอนุรักษ์พันธุ์พืชพันธุ์ผักและก็สมุนไพรที่เป็นพื้นถิ่นและก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านก็เกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเครือข่ายมีการพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์โอท็อปสามารถเป็นแบบอย่างให้กับพื้นที่อื่นที่จะเข้ามาศึกษาดูงานและก็เอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและก็การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดรัฐวิสาหกิจไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่สู่การเติบโตอย่างยั่งยืนโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีโดยในปีนี้นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมด้วยผู้บริหาร พี อี เอ ขึ้นรับรางวัลณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานครสำหรับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า พี อี เอ ได้รับรางวัลประเภทต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่น สอง รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจยั่งยืน สาม รางวัลการดำเนินงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดีเด่น ประเภทดีเด่น หก ปีซ้อน สี่ รางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านนวัตกรรมประเภทดีเด่น ห้า ปีซ้อน และ ห้า รางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านความคิดสร้างสรรค์ประเภทชมเชย โดย พี อี เอ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ทั้งคุณภาพระบบไฟฟ้าและงานบริการ พร้อมเคียงข้างประชาชนและเติบโตคู่กับชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี เอ นะครับมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งได้รับรางวัลถึง ห้า รางวัล แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นการยกระดับภารกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สอดรับกับวิสัยทัศน์ใหม่ นั่นคือไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยดรวันดีกุลชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ให้การต้อนรับคุณอามิดาซันเซีย อาลีเชียบานา รองเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ และเลขาธิการบริหารคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ สำหรับอาเซียนและแปซิฟิก และคณะผู้แทนจากองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม พื้นที่บ้านเกาะหมู่ที่ ห้า ตำบลโก่งธนู และวัดยานเสน ตำบลโก่งธนู ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี สกลนคร ปัตตานี พัทลุง คณะที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก และภาคีเครือข่ายให้การต้อนรับและร่วมลงพื้นที่ คุณอามิดาซันเซียอาดิเชียบานา รองเลขาธิการ ยู เอ็น ชื่นชมกระทรวงมหาดไทย น้อมนำแนวพระราชดำริ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา หมู่บ้านยั่งยืน และแฟชั่น Sustainability มุ่งขับเคลื่อนขยายผล Best Practice บ้านโก่งธนูดอนกอย สู่หมู่บ้านยั่งยืนทั่วประเทศ พร้อมยกย่องการขับเคลื่อนตามแนวพระราชดำริ สอดคล้องเป้าหมาย เอส ดี จี เอส ที่มีคุณภาพ พร้อมจับมือเป็น partnership เดินหน้าเผยแพร่เป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นๆ ในเวทีสหประชาชาติต่อไป
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเราเรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
พบกับรายการ mmm magazine onair พร้อมด้วยสาระเรื่องราวเจาะลึกทุกประเด็น
พระองค์ท่านช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยไม่เลือกเชื้อชาตินะครับ
เราได้รับมอบหมายมาช่วงหลังๆเรามีภารกิจของเรื่องการถวายความปลอดภัยเข้ามา
วันนี้รัฐบาลจีนกับรัฐบาลไทยก็เดินหน้าร่วมกันที่จะไม่ให้อาชญากรอยู่ในประเทศไทย
คือเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแปลงสู่ภาคปฏิบัติ
และเรื่องราวข่าวสารมากมายไว้ที่นี่กับ mmm magazine onair ทางททบห้า
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเราเรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ไทยอย่าลืมของฝากของขวัญเป็นสินค้าโอท็อปไทยจะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากถือเป็นของขวัญปีใหม่ไทยที่ล้ำค่าอีกด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะมีเกษตรกรท่านหนึ่งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเปิดศูนย์กสิกรรมธรรมชาติถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวไปติดตามชมกันค่ะ
ผมเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่สอนด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรม แล้วเราก็เห็นว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวและการโรงแรมในประเทศไทยเรายังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาความยากจน พัฒนาท้องถิ่นให้เกิดความยั่งยืนได้ เราก็เลยคิดว่าศาสตร์อะไรที่จะพัฒนาประเทศ พัฒนาท้องถิ่น พัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยที่นำไปสู่ความยั่งยืน แก้ปัญหาความยากจนได้ ผมก็มาเจอเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ชุมพรคาบาน่าในช่วงนั้นน่ะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเป็นหนี้สินหลายร้อยล้าน แล้วเราก็เห็นว่าชุมพรคาบาน่าเนี่ยนะครับมาศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจากมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในการแก้ปัญหาได้จริง ผมก็เลยศึกษาเรื่องนี้จากชุมพรคาบาน่ามันจึงเปิดโลกทัศน์เราว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่แค่เรื่องเกษตร แต่สามารถใช้กับภาคธุรกิจได้แม้กระทั่งด้านการท่องเที่ยว จึงนำมาสู่การมาเป็นอาสาสมัครมาเรียนรู้เรื่องนี้ในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ องค์ความรู้ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเรียกว่าศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทดลองทำด้วยพระองค์เองเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยมีมากมายมหาศาลเลยแต่สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยยังเป็นส่วนน้อยที่เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือว่าศาสตร์ของพระองค์ท่านเนี่ยสามารถไปแก้ปัญหาได้จริงป้องกันน้ำท่วมป้องกันน้ำแล้งเรื่องการแก้ปัญหาชีวิตความเป็นอยู่เรื่องหนี้สินเรื่องการทำให้สังคมมันดีขึ้นรักกันขึ้นฟื้นฟูอารยธรรมที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแม้น้อยในสิ่งที่เราเรียนรู้จากองค์ความรู้ที่พระเจ้าอยู่หัวศึกษามาเจ็ดสิบปีแต่สิ่งที่เราได้ทททก็คือลงมือทำทันทีเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับตัวเองจริงมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้นจริงเราเห็นเพื่อนเราเห็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพึ่งตนเองได้รู้จักคิดรู้จักพัฒนารู้จักแปรรูปแล้วก็แบ่งปันองค์ความรู้กระจายเป็นเครือข่ายกันอยู่ทั่วประเทศเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ที่ประยุกต์ใช้กับโคกหนองนาเป็นเชิงพื้นที่ในหลวงท่านสอนว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่พื้นที่แต่อยู่ที่พฤติกรรมคืออยู่ที่การกระทำทุกอาชีพสามารถทำได้ตั้งแต่ระดับบุคคลจนถึงระดับประเทศไปถึงระดับโลกด้วยซ้ำไปคนที่ทำสื่อมวลชนไม่จำเป็นต้องไปขุดดินทำโคกหนองนาไม่ต้องไปทำเกษตรแต่เอาองค์ความรู้ของเรานี่แหละมาใช้ในการสื่อสารนะฮะว่าโคกหนองนามันเกิดการแก้ปัญหาด้าน climate change เรื่องโลกร้อนได้ยังไงไปหยุดความอดอยากหิวโหยได้ยังไงไปปลดหนี้ได้ยังไงวิศวกรที่ถนัดเรื่องการออกแบบที่ถนัดเรื่องนวัตกรรมต่างๆก็มาช่วยชาวนาได้คนที่เก่งเรื่องธุรกิจด้าน business ก็มาช่วยได้ในเรื่องของการพัฒนาการจัดการการบริหารเรื่องการบัญชีการเงินการธนาคารมันสามารถช่วยชาวบ้านได้หมดเลยวัยรุ่นทุกวันเนี่ยเก่งเรื่องแพลตฟอร์มเก่งเรื่องดิจิตอลก็สามารถ transform ดิจิตอลเนี่ยเอามาใช้กับเรื่องกสิกรรมธรรมชาติเรื่องโคกหนองนาได้นะครับเพราะฉะนั้นโคกหนองนาจึงไม่ใช่อยู่ที่พื้นที่แต่อยู่ที่การกระทำทุกอาชีพสามารถทำได้หมดเลยนะครับแต่สำหรับคนที่สนใจอยากจะทำเรื่องนี้ก็สามารถทดลองได้เริ่มต้นจากการปลูกของที่เราชอบต้นไม้อะไรที่เราชอบให้เราศึกษาเรื่องนั้นแล้วเราก็เริ่มจากจุดเล็กๆเล็กแคบชัดเล็กๆเนี่ยก็จะค่อยขยายเติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็เล็กนี่แหละจะเปลี่ยนโลกให้ลองลงมือทำแล้วเราจะเข้าใจ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนลงนามความร่วมมือในการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลการใช้เครือข่ายสื่อสารและการจัดการพลังงานในองค์กรโดยมีนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพันเอกสรรพชัยหุวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนลงนามร่วมกันมีผู้บริหารและพนักงานจากทั้งสองหน่วยงานร่วมในพิธีสำหรับการร่วมมือในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมความร่วมมือทางธุรกิจด้านการจัดการพลังงานด้วยระบบดิจิทัลงานดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้างานสนับสนุนเทคโนโลยียานพาหนะไฟฟ้า งานพัฒนาดิจิทัลเทคโนโลยีเพื่อเป็นการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งความร่วมมือดังกล่าว สอดคล้องและรองรับการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอุตสาหกรรมไฟฟ้า รวมถึงการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีในอนาคตต่อไป
วันนี้ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับว่าจะร่วมกันดำเนินการด้านบริหารจัดการพลังงานหรือด้านการดูแลระบบไฟฟ้าก็มีการร่วมมือในด้านของการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการสื่อสารหรือดิจิทัลสำหรับทั้งสองหน่วยงานซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ไฟฟ้าและก็ผู้ใช้บริการของทาง เอ็น ที ด้วยครับ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยนำพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีฉลองสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรพระครูโคสาภิวัฒน์และพระครูสุภัทรธรรมโคสิกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารซึ่งมีเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญชัยมงคลคาถาในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการพระราชทานสมณศักดิ์ตั้งพระครูสัญญาบัตรให้พระครูปลัดธีรวัฒน์องค์อาจฉันทธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเจ้าอาวาสวัดระฆังญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษในราชทินนามที่พระครูโคสาภิวัฒน์และให้พระครูสมุวัชระพัทธธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นนอกในราชทินนามที่พระครูสุภัทรธรรมโคสิกโดยมีศิษยานุศิษย์ข้าราชการพนักงานภาคีเครือข่ายและพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากณพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารซึ่งในโอกาสนี้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนำพุทธศาสนิกชนร่วมขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรพระราชทานจากซุ้มประตูวัดระฆังโฆสิตารามเข้าสู่ซุ้มประตูพรหมรังสีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและนำคณะผู้ร่วมพิธีถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลอีกด้วย
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเราเรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
พบกับรายการ mmm magazine onair พร้อมด้วยสาระเรื่องราวเจาะลึกทุกประเด็น
พระองค์ท่านช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยไม่เลือกเชื้อชาตินะครับ
เราได้รับมอบหมายมาช่วงหลังๆเรามีภารกิจของเรื่องการถวายความปลอดภัยเข้ามา
วันนี้รัฐบาลจีนกับรัฐบาลไทยก็เดินหน้าร่วมกันที่จะไม่ให้อาชญากรอยู่ในประเทศไทย
คือเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแปลงสู่ภาคปฏิบัติ
และเรื่องราวข่าวสารมากมายไว้ที่นี่กับ mmm magazine onair ทางททบห้า
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอปคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเราเรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ คุณผู้ชมคะยังคงเน้นย้ำเชิญชวนทุกท่านนะคะ ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยหาของฝากของขวัญเป็นสินค้าโอท็อปไทย เพื่อขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะ เป็นการอวยพรปีใหม่ไทยไปในตัวด้วย และในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางวิกฤตธนาคารสหรัฐและยุโรปกำลังอ่อนไหวจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้างรวมถึงแนวโน้มของเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการกองนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังดร.พิสิทธิ์พัวพันธ์จะมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้กันไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
เศรษฐกิจไทยในปี สองห้าหกหก เนี่ยนะครับกระทรวงการคลังเราก็มองเศรษฐกิจไทยอยู่ในทิศทางของการฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดนะครับปีนี้เราก็มองเศรษฐกิจไทยน่าจะขยายตัวได้ที่ร้อยละ สามจุดแปด ต่อปีนะครับก็ฟื้นตัวจากปีที่แล้วนะครับปัจจัยสนับสนุนก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวที่เรามองว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะเริ่มกลับเข้ามาโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของการท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเรามองว่าปีนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนนะครับก็จะเป็นปัจจัยช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจไทยในปีนี้ให้เติบโตแล้วเรามองปัจจัยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวลดลงนะครับอันนี้ก็จะไปมีส่วนช่วยเศรษฐกิจภายในประเทศที่ทิศทางของราคาพลังงานปรับตัวลดลงอัตราเงินเฟ้อปรับตัวลดลงเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยพยุงกำลังซื้อและอีกปัจจัยหนึ่งก็คือรายได้เกษตรกรนะครับที่ขยายตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตสินค้าเกษตรที่ขยายตัวนะครับราคาสินค้าเกษตรที่ขยายตัวเนี่ยทำให้รายได้เกษตรกรสามารถที่จะขยายตัวได้เนี่ยเป็นบวกมากๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยช่วยสนับสนุนการใช้จ่ายของภาคประชาชนในอนาคตครับ สถานการณ์วิกฤตภาคการธนาคารในสหรัฐกับยุโรปนะครับเราก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้เราก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดแต่คราวนี้พอมาดูความเชื่อมโยงไปยังเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าในทิศทางของ exposure ความสัมพันธ์ของเศรษฐกิจเนี่ยยังมีน้อยมากเรามองเรื่องของ ภาคสถาบันการเงินไทยไปลงทุนในธุรกิจที่มีปัญหาไปลงทุนในธนาคารที่ประสบปัญหาหรือไปลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่ประสบปัญหาเนี่ยมีอยู่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับแล้วก็กองทุนนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในธนาคารที่ประสบปัญหาหรือว่ากองทุนที่ประสบปัญหาเนี่ยมีอยู่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเราประเมินว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนักจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในธนาคารของสหรัฐกับยุโรปนอกจากนี้เนี่ยนโยบายของประเทศต่างๆนะครับนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนโยบายธนาคารกลางในยุโรปในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยที่จัดการกับสถาบันการเงินที่มีปัญหาเนี่ยก็พยายามควบคุมสร้างความเชื่อมั่นนะครับไม่ให้วิกฤตมันลุกลามไปยังสถาบันการเงินอื่นๆนะครับอันนี้ก็ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าสถานการณ์นี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมีนัยสำคัญครับ ผมว่าเราก็คงจะต้องตื่นรู้นะครับรับรู้ข่าวสารที่เกิดขึ้นแต่ไม่ควรจะตื่นตระหนกนะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเราเราต้องเข้าใจพยายามที่จะสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยนะครับว่าเรามีความเสี่ยงอะไรบ้างเรามีการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่านะครับซึ่งจากข้อมูลต่างๆที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผมว่าข้อมูลเนี่ยเราดูข้อมูลจากกระทรวงการคลังข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยข้อมูลจากสำนักงานกลตเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าประเทศไทยเราไม่ได้มีความเสี่ยงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน สหรัฐในยุโรปณเวลานี้ครับ ในปีนี้เนี่ยแล้วก็ปีหน้านะครับปี หกหก กับ หกเจ็ด เนี่ยจะเป็นปีที่การท่องเที่ยวจะกลับมาฟื้นตัวนะครับปีหน้าก็มีโอกาสที่การท่องเที่ยวจะกลับไปสู่ช่วงก่อนโควิดนะครับที่เราเคยมีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยถ้าสถานการณ์การท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในสองปีนี้เนี่ยเราก็มองว่าประเทศไทยเราก็คงจะต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยสร้างการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วเม็ดเงินการท่องเที่ยวเนี่ยมันสามารถกระจายตัวไปยังเศรษฐกิจฐานรากถ้าเราไปดูเม็ดเงินในภาคอื่นๆเนี่ยเรายังต้องมีการนำเข้าวัตถุดิบนำเข้าเครื่องจักรแต่การท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเม็ดเงินที่สามารถกระจายตัวไม่ต้องมีการนำเข้าเพราะเราขายความเป็นวัฒนธรรมไทยขายสถานที่ท่องเที่ยวไทยเพราะฉะนั้นเม็ดเงินการท่องเที่ยวเนี่ยพอเขามาใช้จ่ายหนึ่งร้อยเนี่ยมันสามารถอัดฉีดในระบบเศรษฐกิจเนี่ยได้เต็มที่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญในระยะปานกลางเนี่ยผมว่าเราก็คงจะต้องมาเน้นที่การลงทุนทั้งภาครัฐภาคเอกชนโดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ยต้องมีบทบาทนำในเรื่องของการลงทุนในการขยายธุรกิจในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนอกจากนี้การลงทุนในมนุษย์นะครับการศึกษาเนี่ยก็เป็นภาคครัวเรือนที่จะต้องผลักดันเรื่องของการลงทุนให้บุตรหลานนะครับในการที่จะสร้างความรู้นะครับในการที่จะเตรียมให้ประชากรไทยคนไทยเนี่ยมีความพร้อมกับงานในอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในภาวะบริบทของเศรษฐกิจโลก ยุคใหม่ครับ
ผู้ชมคะใกล้วันเลือกตั้งแล้ว อย่าลืมไปตรวจสอบการใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าท่านมีสิทธิ์มีเสียงที่อำเภอไหนจังหวัดอะไร เตรียมตัวให้พร้อมเลือกคนดีมาบริหารประเทศไทย รายการ Triple M Magazine on Air ต้องลาจากผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้า ทุกๆวันอาทิตย์กับดิฉันไลลาอินทรผล วันนี้ลาจากผู้ชมไปก่อนนะคะ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ